ก็ได้กินแลงนะพี่น้องสู้ลูกสู้เมียกิน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่กับหนุ่มสกลคนสว่างครับ มื้อนี้ก็เลิกงานไว้ครับ ก็เลยว่าสิมาหาปลาครับมื้อนี้ มาผู้เดียวครับบ่มีไผถือกล้องให้พร้อม แต่ก็ลองลงงุ้มเบิ่งแล้วครับก็ได้อยู่ครับ ลองงุ้มเบิ่งแล้วนะครับลอง sample เบิ่งแล้วก็ได้อยู่ครับปลา ครับงมมือเปล่าครับงมมือเปล่า บ่ได้ใส่หยังมานำเลยครับ ครับ สะโดน้อยครับสะโดเกาหลีไล่ๆ ตัวพันไงครับ แต่ว่าก็สิลองเบิ่งอีกครับลองงุ้มเบิ่งอีกเนาะพี่น้องไปไปรุ่นน้ำกันครับ ไปสิงุ้มนี่แหละครับน้ำปลาหญ้า ข้างๆพอดีแล้วครับน้ำปลาหญ้านี่แหละครับ พาพี่พาน้องงมเอาน้ำมันนี่ละมาผู้เดียวครับจักผู้ใดถือกล้องให้สิได้ตั้งไว้เด้อพี่น้องเด้อกล้องก็ได้ ก็สิลองเบิ่งแต่ว่าก็ลงงุ้มเบิ่งนึงก็ไข่อยู่พี่น้องซูนมืออยู่ หาปลาในเกาหลีเนาะนะมาพี่น้องไป พี่น้องเอ้ยงุ้มน้ำปลาหญ้าไปนี่ละ เดี๋ยวมันซูน ซูนอยู่นี่พี่น้องมันนึงอะมันซูนอยู่ โอ้ได้อีนี่ละพี่น้อง เอา ได้ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่ดอก นี่พี่น้อง คอยงมไปนี่ละ มันบ่มีไผนั่นซอยเนาะ คอยงมหาไปนี่ละเนาะ แถวน้ำมูนี่ละพี่น้องเอ้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ อ่าน พี่น้อง ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว งุมป่าในเกาหลีเป็นจังซี่ละ ยินดาวๆอยู่นี่ละพี่น้องนึงหัน เดี๋ยว นี่ดิไปใช้ละ ใช่ละใช่ละ โอ้ยบ่ทันครับพี่น้องเอ้ย ดูดิ อ่ะพี่น้องไปยกต่อไป โอ้ก็ได้ หอยยังเลยพี่น้องนี่ ดูพี่น้องหน่วยบักแง่นี่ โอ้หอยยังว่าหน่วยใหญ่แท้พี่น้องคุณน่ะ กินได้บ่ล่ะดิ เอาอย่างเดียวแล้วเนาะ เอา เบิ่งกันนะพี่น้องเอามือนี่เบิ่งกันนะ โอ้ยว่าไปกำปลากำปลาเน่าโอ้ วางเลย มันตึงรถ ปลายังอ้อเขาขาส่งพี่น้องเลย โอ้ ปลายังหรอมา โอ้ยปลาบู พี่น้อง ปลาปลายังเขาทุกตัวขาถุง ปลาบู คือปลาเน่าซ้ำ เอาอีกแล้วพี่น้อง ฮะ พอได้อยู่ได้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ครับพอได้อยู่พอได้อยู่ งมไปเรื่อยๆเลยเนาะ นี่ละ มันมีคู่ใดถือกล้องเลยเนาะครับ กระสุนอยู่กระสุนอยู่ พี่น้องเอ้ย กำถึกปลาเน่าเหม็นตึงรถ เดี๋ยวล่ะหมุนดิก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 ลงนี่ ตั้งไหนล่ะ ทันบ่ล่ะ โอ้ย โอ้ยเหม็นป่าเน่า ไอ้มาขามันไปบุ้น มาพี่น้องก็ขึ้นแล้วครับวันนี้หนาวเปลี่ยนเสื้อแล้ว ขึ้นละ งุ้มมือเปล่าแล้วพี่น้องมาผู้เดียว ตึงตั้งกล้องแน่ทั้งหยังแน่ วันนี้เนาะพี่น้องมาเบิ่งผลงาน เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานพี่น้องกัน เทลงพื้นนี่เลย ผู้เดียว วันนี้ละพี่น้อง ผลงานมือนี่มางุ้มผู้เดียว ได้ปลาอันนี้เนี่ยปลาอันนี้เนี่ยก็ได้กินแรงพี่น้อง งุ้มมือเปล่าเอามันหนาว ทั้งอันปลาหญ้ากับบ่คันได้หลายปลาบ่คันได้เขาเหอะหลายครับ ฮอดเดือนประมาณเดือนแปด เดือนแปดเดือนเก้าปลาหญ้าเขียวๆ ปลาที่เขาเหอะหลายอยู่ครับ นี่ล่ะพี่น้องมือนี่ โอ้เทิงหนาว อันนี้แม่นยันลูกปลาโดอยู่พี่น้องนี่นี่เป็นลายๆคือปลาคอบ่เหรอ นี่ปากเหลี่ยมๆปลาคอน้อย ปลาคอเกาหลี ก็ดีละพี่น้องบรรยากาศอยู่หนองก็ได้ งมก็น้ำงมน้ำยังฉี่ละทายไปแน่งมไปน้ำแน่ผู้เดียวเนาะพี่น้องอยากให้พี่น้องเห็น ก็ล่มวีวีแน่เด้อพี่น้องเลย จังไดผมก็จิเมื่อละพี่น้องบัดนี้มันหนาว ให้อยู่เสียผ้ามาเปลี่ยนอยู่เสียผ้าก็ นั่นนี่ละผลงานมื้อนี้พี่น้อง ครึ่งบักหอย เนาะ นี่ละ ก็ได้กินแรงแล้วพี่น้องสู้ลูกสู้เมียกิน จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับเด้อกด subscribe ให้หนุ่มสกลนะครับ ก็ได้คลิปหาคลิปใหม่ๆไปให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะครับอยู่เกาหลีว่าเป็นจังไดจังได ปลาเกาหลีเป็นจังไดแน่หาอยู่หากินจังไดแน่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมก็สิ ถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆแหล้วครับ จังไดก็ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ